ในคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้ในยามแรกพระพุทธองค์ก็ระลึกชาติได้เห็นไหมพระพุทธองค์ก็ไปเห็นขันธ์ห้าคือสภาวะที่มันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยในภพอื่นไม่ได้มีแค่ภพนี้มีชื่ออย่างโน้นมีโคตรอย่างนั้นอยู่บ้านโน้นอยู่หมู่บ้านนั้นพระเจ้าลึกไปไกลมากเป็นกัปเป็นแสนกัปเป็นสังวัตกัปเป็นวิวัตกัปคือระลึกไปกระทั่งกัปที่เคยเจริญกัปที่เคยเสื่อมเยอะมากยามที่สองพระพุทธองค์ได้จุตูปปาติญาณคือตาทิพย์มองเห็นหรือรู้การจุติการอุปบัติการเคลื่อนของสัตว์หรือของผู้ที่ยังคล้องติดอยู่คือสภาวะที่ยังมีตัณหาอยู่คือพวกเรายังมีตัณหาอยู่ การที่เคลื่อนไปสู่ภพนู้นภพนี้จากการที่เห็นในยามแรกก็คือได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้ว่าการที่ไปมีขันธ์ห้าอยู่ในภพนู้นภพนี้เพราะว่ากรรมเพราะการสร้างกรรมดีและกรรมชั่วนั่นเองเพราะนั้นเมื่อพระเจ้าได้จุตูปปาตญาณได้ตาทิพย์ที่รู้ว่าการจุติการเคลื่อนจากภพนี้ไปสู่ภพอื่นเพราะการสร้างกรรมดีกรรมชั่วนั่นเองพอยามที่สามพระพุทธองค์ก็เลยสิ้นอาสวะคือหลุดพ้นจากความดีความชั่วไม่ยึดติดในสภาวะที่เคยยึดติดแล้วเพราะเห็นสัจจะความจริงรู้ว่าการสร้างกรรมดีกรรมชั่วการสร้างกุศลอกุศลนี่แหละเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดถ้าเราไม่สร้างอกุศลไม่สร้างกุศลก็ไม่ต้องเกิดเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ไปเกิดพุทธเจ้าก็ตรัสทางสายกลางวิธีการที่จะออกจากสังสารวัฏนี้ก็คือให้กระทำกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็คือทางกลางหรือทางสายกลางก็คืออริยมรรคมีองค์แปดให้เราเห็นสัจจะความจริงแบบนี้มีปัญญาเห็นสัจจะความจริงเนี้ยก็จะนำพาไปสู่การรู้อริยสัจสี่ทำให้เกิดความดำริหรือความคิดไปในทางที่ถูกต้องก็จะเริ่มดำริในการที่จะออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนพอมีความคิดที่ถูกต้องการพูดจามันก็จะสำรวมไปด้วยการพูดจาเราก็จะเลิกโกหกไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อแล้วการกระทำทางกายมันก็จะสำรวมไปอีกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามรวมถึงการประกอบอาชีพในการใช้ชีวิตของเรามันก็จะสำรวมไปด้วยก็จะเป็นความเพียรเพียรที่ละอกุศลเจริญกุศลก็จะเป็นสัมมาวายามะแล้วเป็นความเพียรชอบการกระทำแบบนี้แหละนั่นแหละคือสติคือมีสติที่ระลึกชอบมีจิตที่ตั้งมั่นมีสมาธิกับการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลานี่แหละเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดทางกลางเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดพระพุทธองค์ท่านปฏิบัติอย่างนี้แหละเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้สิ้นอาสวะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไม่ปรากฏมีการเกิดอีกแล้ว ก็รอแค่กายนี้แตกดับในชีวิตประจำวันอยู่ในทางโลกเราก็เลือกทางกลางเริ่มจากการที่เราเองมีสติสัมปชัญญะ